ชีวิตคนเราจะเศร้าขนาดไหนถึงได้มีโพสต์นี้ขึ้นมาในชีวิตนะคะ จะเศร้าจะทุกข์จะสุขขนาดไหนยายจ๋าขอฝากเป็นกำลังใจเนาะ นะคะให้รักตัวเองมากๆชีวิตเราถ้าไม่ตายยังมีค่านะคะถึงแม้จะเจ็บจะป่วยให้มองคนอื่นเขายังมีพลังที่เข้มแข็งหัวใจทรงพลังอาจจะต่อต้านเนาะโรคภัยไข้เจ็บอาจจะมีปาฏิหาริย์ให้แก่เราให้คิดว่าชีวิตเราเกิดมาไม่ใช่มีแค่เราเพียงคนเดียวพี่น้องคะยายจ๋ามานั่งอ่านโพสต์นี้แล้วเศร้ามากนะคะโอ้ยแต่ว่าเนาะความเจ็บปวดจะถึงขั้นไหนนะคะถึงได้มีโพสต์นี้ออกมา ด้วยคำถาม ทุกคนสมมตินะถ้าเราเดินไม่ได้และไม่อยากมีชีวิตอยู่ ต่อเราจะต้องเขียนจดหมาย ไปหาหมออะไรที่ไหนหรือ อถึงจะฉีดยาให้นะคะให้เราหลับไปเลยแบบไม่ต้องตื่น อืม ไม่อยากเจอใครความรู้สึกตรงนี้โอ้โห ยายจ๋าบอกเลยขอเป็นกำลังใจนะคะยายจ๋าอยู่เบลเยียมมีพี่น้องๆหลายๆคนที่สุขภาพไม่แข็งแรง อ่าฟังแล้วโอ้โหสุดๆนะแต่ทำไมเขามีหัวใจที่เข้มแข็งเข้มแข็งอยู่ได้หนึ่งก็มีสามีสองเขามีลูก ทุกนาทีมีค่าอืมทำความสุขในทุกๆวันโอ้ถึงตายก็ไม่เสียดายเพราะว่าน้องเขาบืนมาจนถึงวันนี้เขายังมีความเข้มแข็งยายจ๋ายังบอกเลยว่าปาฏิหาริย์ต้องมีจริง ก็มันจะยื่นเวลาให้กับเราได้ก็ต่อเมื่อเรามีพลังที่จะอยู่นะคะโรคภัยไข้เจ็บมันทำร้ายข้างเราข้างในคือร่างกายแต่ถ้าจิตใจเข้มแข็ง มันก็จะทำให้เรามีพลังที่อยากจะสู้ต่อนะมาอ่านคอมเมนต์แล้วโอ้โหสุดเจ็บปวดเลยอะ เนาะ สุดเจ็บปวดเลยนะคะแล้วก็มีคอมเมนต์หนึ่งที่โดนเนาะ ความรู้สึกยายจ๋าอยากมาอ่านสู่ให้ฟังนะคะพี่น้องคะจากการแนะนำในมุมที่มีประสบการณ์นะคะ จากประสบการณ์ตรงเพื่อนสนิทในเบลเยียมเป็นโรคมะเร็งที่ไม่สามารถรักษาได้ตรวจสอบตอนนางแท้งลูกชายและนางก็ขอให้ฉีดยาให้นางจากไปในวันที่ลูกชาย ลูกชายในสองปีต่อมาเพราะไม่มีโอกาสที่รักษาโอเคเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าเขาหมดสิ้นทางที่จะรักษาแล้วนะคะเป็นทางเลือกของเขาเนาะต้องได้รับการอนุมัติจากหมอบ้านหมอที่ทำการรักษาอาการของคุณ ว่าไม่มีทางรักษาแล้วจริงๆหมอจะทำการประเมินรักษาจิตใจประเมิน อยู่ร่วมร่วมปีค่ะ ของเพื่อนเรารับประมาณสี่ครั้ง ทานยาต้านรักษาตามอาการสุดท้ายยังไม่ไหวนางร้องขอให้ฉีดยานางในวันครบรอบแท้งลูกชายเพื่อเป็น เพื่อคนที่เป็นสามีและลูกสาวคนโต จะได้ไม่ลืมทั้งแม่และน้องชาย คิดทบทวนนะคะถ้าการต้องสูญเสียอวัยวะบางส่วนเพื่อแลกชีวิต อยู่รอด ต่อไป เป็นกำลังใจให้กับอีกหลายๆคน ได้ จะจงสู้เถอะค่ะเพื่อเรา นะ ถ้ามีทางรักษานางก็ไม่ไม่เลือกที่จะจากไปแต่นางเลือกเพราะว่ามะเร็งที่นางเป็นมันไม่มีทางรักษาและทรมานนาง จึงเลือกทางนี้จบชีวิตตอนวัยสามสิบสี่ปีพูดแล้ววันนั้นที่ไปลานางเศร้าอืมไม่หายเลยค่ะนี่คือความรู้สึกจากเพื่อนนะคะที่มาแชร์ชีวิตคนเราเนาะถึงแม้เราจะแลกสัดส่วนหนึ่งนะคะเดินไม่ได้อาจจะเป็นขาหรือสำหรับยายจ๋านะยายจ๋าขอแลกแล้วขออยู่ดูแลลูกคืออยากนะนั่นคือสิ่งหนึ่ง เนาะหัวใจนี่เข้มแข็งเราต้องเข้มแข็งเห็นฝรั่งพิการตั้งแต่เกิดไหมเขายังไม่ยอมทำร้ายตัวเอง อืม เจ็บปวดนะคะเจ็บปวดเนาะ แล้วมีคอมเมนต์หนึ่งอีกต่อนะคะแต่ก่อนเคยคิดแบบนี้ตอนนั้นพี่ผ่าตัดใหญ่นอนบนโรงพยาบาลนอนบนเตียงโรงพยาบาลสามเดือนพอแผลหายดีก็ลุกขึ้นเดินกลับเดินไม่ได้ขาอ่อนแรงร้องไห้ตรงหน้าหมอเลยค่ะบอกหมอ เหมือนกันว่าฉีดยาให้หลับไปเลยได้ไหมหมอที่ไทยบอกผมเรียนมาเพื่อรักษาคนไข้ไม่ได้รักษาเพื่อจะฆ่าคนไข้หมอบอกให้หัดเดินแล้วก็หัดเดิน หัดเดินทุกวันเหมือนเด็กเลยจนกลับมาเดินได้ปกตินะคะพลังกำลังใจสำคัญครอบครัวก็สำคัญนะคะนี่คือแรงบันดาลใจของคนเจ็บป่วยเนาะเขาเรียกว่า ฮูทาลานี่อ่านี่ภาษาภาษาที่นี่นะคะสามีเพิ่งให้หมอฉีดยาไปเมื่อเดือนตุลาพศหกห้าที่ผ่านมา ที่เบลเยียมกรณีนี้ โรคหมดทางรักษาจากมะเร็ง ทุกอย่างต้องผ่านหมอบ้านจ้าเริ่มต้นตรงนั้น เท่านั้นเป็นกำลังใจให้นะคะนี่คือคำแนะนำซึ่งกันและกันเนาะ ไอ้เรื่องกรณีนี้ทำไมยายจ๋าหยิบยกมานะคะพ่อปู่ยายจ๋าก็เป็นโรคมะเร็งเนาะตอนนี้แกกลับแข็งแรงขึ้นอ่าช่วงแรก สี่ปีสี่เดือนที่แล้วตอนยายจ๋ากลับมาประมาณเดือนสิบนะเดือนสิบแกจะทรมานมากช่วงเริ่มต้นให้คีโมเนาะเขาก็จะมีใบหมอบ้านมาให้ที่บ้านเลยนั่นคือเป็นความเสียใจทำให้ยายจ๋าร้องไห้เครียดเนาะเมื่อสี่เดือนที่ผ่านมา สามสี่เดือนที่ผ่านมาในความรู้สึกที่หมอบ้านเอามายื่นให้ลูกๆเซ็น นะลูกๆทุกคนก็เซ็นถ้า นะถ้าเมื่อไหร่ ทรมานคือว่ารับการรักษาทั้งหมดแล้วมันรักษาไม่ได้แต่ก็คือเราก็ทดลอง แกก็ทำคีโมมาแกก็เริ่มดีขึ้นแต่ถามว่านะในมุมมองเนี่ยในในภาษาหมอถามว่ามะเร็งข้างในตายไหมไม่ นะคะสำหรับปู่เนาะแต่ พลังกำลังใจแกก็แข็งแรงแก่นๆมีฟุบมีลุกมีนั่งอยากมีพลังที่จะอยู่ ถามว่ากระดาษนี้ลูกๆเซ็นไว้ไหม เซ็นไว้เรียบร้อยนี่คือเหตุผลทำไมปีใหม่ที่ผ่านมายายจ๋าร้องไห้อีกทีนึงก็คือจดหมายปีใหม่ของน้องสาวนะคะ สามีมานั่งอ่านหลังจากหลังปีใหม่ถึงวันที่หกก็เริ่มเก็บจดหมายที่ปีใหม่เขาส่งบ้านก็จะตั้งไว้บนโต๊ะ สามีมาอ่านให้ฟังว่าพ่อ เป็นยังไงบ้าง นะเออถ้าพ่อทรมาน หรือเจ็บปวดสู้กับการรักษาไม่ไหว พ่อก็ให้บอกนะ อืมถ้าไม่ไหวจริงๆก็ให้บอกหมอไม่อยากให้พ่อทรมานเอ้าเราก็เห็นพ่อกินอยากอยู่ดีทำไมมาเขียนจดหมายแบบนี้ยายจ๋ายังโวยวายกับสามีนะอืมคิดกันยังไงสามีก็หัวเราะเขาก็บอกว่ามันเป็นเรื่องปกติปะสำหรับเบลเยียมมองเป็นเรื่องปกตินะแต่สำหรับยายจ๋านี่ฉุนมากนะ <laughs> เพราะว่าเราเป็นคนดูแลอยู่นี่อาหารการกินทำแกก็กินโอเคมีขึ้นมีลง อาการเนาะเออบางทีอาทิตย์หนึ่งสามวันนอนบนที่นอนขยับไม่ได้ลงมาไม่ได้ก็ยายจ๋าอยู่ดูแล ถูกไหมมีจริงๆนะคะในสิ่งนี้ก็สตาร์ทมาจากหมอบ้านหมอบ้านนะคะ มันก็จะมีข้อความเพราะเกี่ยวกับโรคมะเร็งก็รู้ๆกันอยู่แล้วว่าโรคนี้ก็ไม่หายขาดนะเนาะอืมเพียงแค่ว่าเราจะดูแล ยืดเขาไปได้นานขนาดไหนแต่ทีเนี้ยคำที่เขายื่นให้คือว่าถ้าผู้ป่วยรู้สึกทรมานจนเกินไปสู้กับยาหรือการรักษาโรคนั้นไม่ได้อืมก็ให้อนุญาตก็จะไม่ผิดกฎหมายสำหรับเบลเยียมเราเนาะนะคะแต่วันนี้ยายจ๋ายังเห็นมองแววแกพี่ปองมาเห็นยังบอกโอ้ยยังอยู่ได้อีกนานนะ <laughs> ก็หวังว่านะคะก็หวังว่าเนาะมาอ่านคอมเมนต์นี้ต่อนะคะ ก่อนอื่นต้องขอให้กำลังใจคนป่วย อ่าอยู่อยู่กอดกอดนะคะกอดกอดค่ะเบลเยียมและหลายประเทศในแถบยุโรปมีค่ะแต่พบแพทย์และจิตแพทย์จนกว่าจะได้ข้อสรุปยกเว้นอย่า คนใกล้ตัว ตัวอย่างคนใกล้ตัวญาติผู้ใหญ่เป็นคุณตาวัยเจ็ดสิบป่วยเป็นโรคหัวใจมีภาวะอาอาการหัวใจวายเมื่อหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน ได้ง่าย ต้องผ่าตัดใส่เครื่อง ที่หน้าอกเพื่อปั๊มหัวใจ ได้ทันนะคะใส่เครื่องมาสองรอบเพราะเครื่องมันจะมีวันหมดอายุและประสิทธิภาพน้อยลงแกก็อยู่มาจน ตั้งแต่อายุเท่าไหร่เจ็ดสิบจนเจ็ดสิบแปดนะคะ ต้องเข้าโรงพยาบาลบ่อยๆอยู่บ้านคนเดียวจนช่วงหลังๆแกไม่สามารถอยู่บ้านคนเดียวได้ก็ต้องให้ไปอยู่บ้านพักคนชราอยู่ได้ไม่กี่เดือนแกก็เข้าโรงพยาบาลบ่อยมากจนอยู่โรงพยาบาลล่าสุดแกรู้สึกว่าชีวิตที่เหลือแกอยู่โรงพยาบาลมากกว่าบ้าน คุณภาพชีวิตไม่ดีแกไม่ได้ต้องการแบบนี้แกเลยคุยกับหมอที่รักษา ให้ยุติการรักษาคุยกับจิตแพทย์อยู่หลายครั้งจนได้บทสรุปความ จำนงของแกต้องทำหนังสือยินยอมจากครอบครัว หลายๆขั้นตอนคือการฉีดยาเข้าเส้นหมอจะมีเครื่องปล่อยยาให้คนป่วยค่อยๆหลับไปจนกระทั่งร่างกายค่อยๆหยุดทำงานอย่างช้าๆคุณตาใช้เวลาอยู่ปริมาณประมาณสองวันแกก็จากไปอย่างสงบ ที่บอก ที่บอกได้เพราะอยู่ในเหตุการณ์ตลอดและเป็นคนในครอบครัวของเราเองที่นี่และสามีก็ทำหนังสือเซ็นไว้ให้หมอหากแกเป็นอะไร แล้วต้องเอามาใส่สายท่อ โน่นท่อนี่ไม่ต้องมาใส่ท่อนั่นท่อนี่นะคะแกบอกไม่ต้องทำอะไรให้ปล่อยแกไปเช่นนั้นค่ะแต่กรณีของคุณ ต้องคุยกับหมอที่ทำการรักษารวมทั้งคุยกับจิตแพทย์ควบคุมควบคู่กันไปด้วยหากไม่ป่วยเป็นโรคร้ายร้ายนะคะใดๆแนะนำให้คุยกับหมอจิตแพทย์เพื่อหาทางออกที่ดีนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะ เนาะนี่คือแนวคิดที่เขาเจอมาด้วยตัวนะคะแล้วยายจ๋าคำว่ามอบอำนาจเนี่ยพวกสามีก็คือพี่น้องเอ่อนี่เขาก็เขียนไว้เรียบร้อยเหมือนกันแต่นั่นก็คืออ่าในในตอนที่พ่อมีสติแต่เราไม่ใช่ว่าจะยื่นในตอนนี้นะคะ อ่าเขาก็จะฟังเสียงพ่อเหมือนกันนั่นคือคำถามจากลูกลูกที่คอยถามพ่อเสมอแต่เดี๋ยวนี้ทุกคนก็ พอใจนะคะในอาการเนาะถึงแม้จะขึ้นขึ้นลงลงแกก็โอเคยังแข็งแรงนะคะ โอ้บอกจงว่าเรื่องนี้เจ็บปวดไม่ว่าเกิดขึ้นกับครอบครัวไหนนะคะเจ็บปวดขอให้รักตัวเองมากๆขอให้ปาฏิหาริย์มีจริงของทุกๆคนเนาะเอาจริง มันเป็นเรื่องที่ ชีวิตนะคะหนีไม่พ้นความตาย แต่ถ้ายังไม่ถึงเวลานะคะหนึ่งสิ่งยายจ๋าขอฝากอย่าทำร้ายตัวเองอย่าตัดสินใจแบบนี้มันอาจจะหายก็ได้หรืออาจจะยืดเราไปอยู่สักสิบปีเนาะ ไม่รู้ยายจ๋าคิดอย่างนั้นฟังแล้วเจ็บนะคะ เราไม่รักชีวิตเราใครจะมารักเรา เดินไม่ได้แล้วนอนติดเตียงป่ะครับหรือยังใช้ชีวิตได้ปกติ ใช้ขาเทียมไม่ได้เหรอครับหรือนั่งวีลแชร์เข้าใจนะคงรับสภาพตัวเองลำบากอาจจะเพิ่งสูญเสียหรือเปล่าครับเลยวิตกพยายามมาเตือนสติครับเพราะไม่ใช่ว่าเราเป็นคนเดียวเนาะที่เดินไม่ได้สูญเสียขาไปคนอื่นสู้ได้เราก็ต้องสู้ได้มีงานหลายอย่างที่ผู้พิพากพิการทำได้ ลองปรึกษาหน่วยงานดูนะนี่แรงกำลังใจให้กันนะคะถ้าไม่ใช่แบบนี้ ก็ขออภัยด้วยครับนะคะจากคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจกัน กอดกอดขอกอดกอดไว้นะที่นี้นะคะเนาะตอนสุขภาพแข็งแรงก็พยายามดูแลตัวเองยายจ๋าตัวเองป่วยมา สามสี่ เดือนเข้าห้าเดือนนี้เป็นครั้งแรกเนาะจาก เรื่องนั้นเรื่องนี้ยายจ๋าก็เล่าสู่กันฟังโอเคเราโชคดีเราไม่ได้อะไรร้ายแรงนะคะแต่ ก็ต้องเข้มแข็งทุกอย่างมันอาจจะเกิดขึ้นได้กับเราแต่หนึ่งสิ่งสำคัญนะคะให้รักตัวเองให้มาก ความรู้สึกนี้บอกตรงๆนะคำว่าความรู้สึกนี้นั่งโพสต์ออกมาแบบนี้มันเป็นความรู้สึกที่เจ็บปวดในหัวใจนะอืมยายจ๋าอ่านคอมเมนต์นี้โอ้โหก่อนนะยายจ๋าน้ำตาไหลตามเลยนะคะ สู้ๆเด้อพี่น้องจ๋าอืมสู้ๆไม่ว่าอยู่ที่ไหนนะสู้ๆรักตัวเองให้มากกอดเราคือคนเก่ง ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงมีความสุขสุขสมหวังคิดสิ่งใดขอสมมุ่งมา่ปรารถนา ทุกๆคนค่ะไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะคำว่าสูญเสียยังไงก็เจ็บปวด นะคะ สวัสดีค่ะ